บอกเคล็ดลับ อั่น จีบสาวให้แหน่นะเฮ็ดจั่งใดขึ้นไปทีแรกถามเขาว่าจั่งใด
ไม่ได้ถามหนักหรอก
เขาถามเองบ่
เขาถามเอง
เขาถามว่าจั่งใด
อ้ายจะมากับไผโอ้อ้ายก็มาผู้เดียวนี่แล้วล่ะเอ้ยก็ว่าทำไมเฮาดินี่
บ่
เฮาไปผู้เดียว
คารมหลายบ่แต่กี้
ก็บ่หลายก็ทำนี่ล่ะ
อืม
เว้าไปก็นัวหัวกันม่วนไปหัวแต่ว่าพ่อผู้เฒ่าเขาชอบเฮานี่แหล้วบ่แม่น
รู้ <laughs> รู้ได้จั่งใดว่าเขามัก
แม่ผู้เฒ่า ว่าบ่มักจังไดก็นำทางเพิ่นถามแหม
โอ้พ่อผู้สาวถาม
จ้ะ
ถามว่าจั่งใด
ลาตัวมากับไผมาผู้เดียวละพอเอ้ยว่าซั่น
อืม เออ
ว่าซั่นมือเฮือนเด้อมาหาน้องมันเด้อบอกโลด
คันเพิ่นเว้าจั่งซั้นแสดงว่าเพิ่นมัก
บ่ดีหลายเพิ่นหา
มีสิทธิ์ได้เป็นลูกเขยแล้ว
ว้ายมิถิได้เป็นลูกเขยโลดนั่นแหล้ว
แม่นบ่เคยได้ไปกินข้าวบ้านผู้สาวจักเทื่อบ่
แม่นเจ้าบ่ เคย
พ่อเฒ่าก็อยู่อยู่บ่
กินน้ำกัน
อายบ่บัดนี้
บ่พ่อเป็นคนหน้าด้านพ่อบ่อาย
<laughs>
พ่อกินเลยถือว่าเป็นพ่อแล้วก็พ่อแล้ว
บ่
ถือว่าแท้เฮือนเดียวกัน
มีหยังมีเรื่องที่ขายหน้าจักเทื่อบ่ไปเล่นผู้สาว
บ่มี
บ่มีเลยบ่
บ่มี
ลูกผู้ชายเต็มตัว
ว้าย 100%
บู๊ยเคยเขียนจดหมายหาผู้สาวบ่แต่กี้
ว้ายโอ้แต่กี้ก็ว่ามันไข่เติบอยู่แล้ว
<laughs> ขึ้นต้นว่าจั่งใดเขียนจดหมาย
ว่าสวัสดีครับโลดแล้ว
<laughs> สวัสดีครับหยังต่อ
ว่าอย่าให้เว้าไปทำมองนั้นมันอายกัน
<laughs> เขียนจดหมายหาผู้สาวจักมื้อจั่งสิฮอด
ย่างโดนบ่เกินท้องมือ
เอ้าคือสิฮอดเร็วแท้
มื้อแลงเฮาไป
บ่แม่นส่งไปรษณีย์นี่เคยส่งบ่
ทงธนีบ่เคยสมัยนั้นบ่มีธนีอยู่ล่ะ
โอ้แต่ว่าอั่นบ่มีสนีย์ว่าแต่กี้มีแต่ลิงติ
จ้ะ มีแต่ลิงธนีบ่มีแต่กี้บ่ฮู้จักธนีดอกบ่คือคู่มือนี่
<laughs> ไปรษณีย์บ่มีบ่แต่กี้
จ้ะมีมันก็บ่มีดอกมันบ่เขามาทง
คือเขียน มีแต่เราเขียนแล้วก็
ฝากไป ฝากน้ำมูไป
ฝากผู้อื่นไป
จ้ะ
มันคือไปช้าแท้ฮอดสองมื้อพู้น
ว้ายลางเทื่อเขาก็ลืมตัวเขาเหน็บไว้หั่น
<laughs>
เหน็บหั่นลางเทื่อก็ลืมไปเปิดโอ้เขามันฝากต้นไม้กูมาตัวนี้วัน กูจะไปทงให้มันก็น่ามูนี่ว่าซั่นละกัน
เออ
ค่อยแล้วตัวหั่น
เจ้าของก็ท่าอยู่ติว่าเขาสิตอบยามใด
ว่าทาแล้วเนาะถ้าฟังแต่เขาที่มาทงแล้ว
<laughs> เขาตอบมาอยู่บ่
ว่าตอบละแหม่
โอ้ย
โอ้ยบ่มันคนกระจอกเนาะ
ใส่ซองอย่างดีพู้นว่าตอบมา
ท่องอย่างดีพุ่นแล้วบ่พับใส่จมูกดิ
ใส่ข้าวแป้งนำบ่
ว้ายบ่มีดอกเขาแป้งทำไมนั่นบ่ฮิตจังซั่น
แม่นบ่
ทิพย์ใส่ซ้อนน่ะน้ำลายแล่ละติดฝากมาโลด
มันบ่เหม็นน้ำลายติ
โอ้หอมจนน้ำลายผู้เฒ่าอ่ะ
เอ้าสมัยผมบ่เป็นจั่งซั้นเดะ
เป็นจังได
ว้ายเขียนจดหมาย <coughs> ผู้สาวเขียนจดหมายมาหาผมเนาะใส่แป้งประมาณกระป๋องหนึ่ง
โอ้ยอันนี้บ่มีไทย
ดีใจหลายนะใส่ซองสีชมพูพู้นเดะผมก็ไปนอนอยู่เปลเนาะ ว้าเปิดอ่านดีๆก่อนนะว่าซั่นว่าลักไปอ่านอยู่ผู้เดียว นอนลงก็สีกควกโลดแหล้ว
เขาแป้งโรใส่ป้อตา
โอ้แป้งตกใส่หน้าว่าแม่นลิงบัดนี้ <laughs> โอ้ยก็ใส่หลายโพดใส่โพดเนาะ
<laughs> จังไรเนาะ เบิ่นนั่นล่ะเขาเฮ็ดไทยโจนว่ามันนั่นหลายเขาเฮ็ดไทยหน้าตัวหัน
อืม
หันมันเบิ่งคักหลายหันมันขูใส่ตามันหันมันสิจื้อ มันเต็มเลย
เห็นผู้สาวย่างไปนี่ เคยร้องเพลงใส่จักเทื่อบ่
มาบ่ทันพอบ่ร้องแท้นะ
บ่
พ่อถามโลด
ถามเลยบ่
ถามโลดไปไสน้อเพิ่นหั่น ไปพู้นอ้าย บ่ไปหยังแล้วละโลด ถามเฮาไปจังซั่นโลด พ่อนี่บ่เคยร้องเพลง
บ่คือผมซั่นนะ
โอ้ ข่อยบ่กระจอกคือเจ้าดอก ข่อยย่างถาม
ผมเห็นผู้สาวผมร้องเพลงใส่โลดเด้
โอ้ย ข่อยบ่ร้องเพลง
สี่คน สี่คนโลดเด้
ข่อยบ่ร้องใส่ เข้าไปข่อยละหอมแก้มแน่โลด
สี่คน อ้ายมาสี่คน แล่นเลยอีนางนั่น
มันก็แล่นตั๊ว เขาย้านเนาะ
โดนเติบกลับขึ้นมาพร้อมผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เออ
เพราะว่าผมสิไปข่มขืนเขา
ว่า <laughs> นั่น สมน้ำหน้า เว้าบ่เป็น เฮาบ่ได้เป็นจังซั่นเฮานี่
ติ
โอ้ย นั่งอยู่พุ้นก็บอกลูกสาวมาว่า อีหล่าเอ้ย ไปเอิ้นอ้ายมากินข้าวเด้อ
พ่อแม่เขาอะ โอ้ คือดีแท้
ว่าดีแมว
มีบ่อันผู้พ่อแม่ผู้สาวบ่มัก มีบ่ มีจักเทื่อบ่
บ่มี
บ่
ถ้าบ่ดีเฮาบ่ต้องไปหามัน
เออ ฮู้ละล่ะ
ฮู้แล้ว เบิ่งสายตามันก็ฮู้จัก
คือบ่คือละบ่ไปเลย
บ่ จะไปเหยียบเฮือนมัน
รูปหล่ออย่างเราจะมัวไปง้อเขาอยู่ทำไม แม่นบ่
โอ้ย ก็พุ้นแล้ว
เฮ้ย
มันสิยากอีหยัง
ภาษาเฮาซื่อ ภาษาผู้สาวซื่อ คือเอา
ของบ่มีแต่ผู้อีผู้เดียวเนาะ ไปทางใดมันก็มีแต่ผู้เฒ่าละล่ะ โอ้ย
มันก็หลายอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าเขาบ่มักเฮาก็มี
ผู้มักมันต้องมีผู้มักมันมาหาเฮาดอก
เฮาสิฮู้จั่งใดว่าเขามัก
บ่ฮู้จั่งใด เห็นมาแล้วนี่ นั่งอยู่นี่
ยิ้มใส่บ่ สิงตาน้อยใส่บ่
อันย่างกายมามันมาถามเฮาดอก อ้ายมากับไผ มื้อแลงไปเล่นเฮือนนำข่อยเด้อ
เออ
เออ นี่มันที่ของบักเผิ่งแล้วบาดนี้
แสดงว่ามีสิทธิ์
มีสิทธิ์
โอ้ ก็ซั่นเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดคือตาเด้อ
เออ ลองๆ เบิ่งเด้อ เฮ็ดคือพ่อนี่
โดดคุบเอาโลดได้บ่
โอ้ย แฮงคักหลายบาดนี่
บ่แม่นเขียดเด้นี่
คนละไปคุบเอาโลด
เขาสิบ่เอาผู้ใหญ่บ้านมาไหมดิ
บ่เอามาไหมดอก มื้อนั้นน่ะเจ้าสิได้เมีย
แม่นบ่
ว่า
ได้ทั้งเมียได้ทั้งเสียเงิน
ห่วย ค่าแต่งของตัว แต่งเขาไว้แล้วว่าเสียค่าแต่งโลดนั่น
โอ้ แต่งซุมื้อมันแพงแท้เด้ สิไปหาใส่แต่ง
ว้าย ก็เล่นแบบอันหุ้นทุอันนั้นโลดตัว
หุ้นจังได๋เดี๋ยวนี้
หุ้นว่า เอาเท่านี้เท่ากันงวดนี่ไปหาก่อนโลดตัว เฮาก็ได้
ดาวเอาจังซี่บ่
ดาวเอาเท่ากัน
ดาว คือเขาเอิ้นมา 100,000 เฮาดาวจัก 10,000 ซี้เนาะ
เออ ดาวจัก 20 บาทเท่านะ
อันเฮ็ดผิดใจก็เซา
หนีตัวเฮา
เซาส่งงวด
เซาส่งงวดไปหลานบ่ถืกคิง <laughs> อันนี้ยากหยัง